นักศึกษาถามมาครับ ว่าทำยังไงที่จะ trim surface ที่มันยื่นออกมาเนี่ยให้มันหมดไปนะ ทีนี้ของนักศึกษาเนี่ยผมขอลบ trim คำสั่ง trim เนี่ยทั้งหมดข้างล่างนี้ออกไปก่อนนะแล้วผมจะมา trim ให้ดูใหม่ว่า surface จะต้อง trim ยังไงบ้างนะ ทีนี้ตรงนี้คือก่อนที่เราจะ trim ก็จะได้ surface ที่มันยื่นไปยื่นมาตัดกันไปตัดกันมาอย่างนี้เนาะ ทีนี้ เดี๋ยวผมขอ trim ตรงนี้ให้ดู เบื้องต้นนะอันนี้นะ นี้เข้าไปที่ตัว คำสั่งที่มันเป็น Generative shape design แล้วก็ไปที่ตัว trim คำสั่ง trim นะ เราจะทำการ trim ตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ อันนี้นะเราเลือกผิวที่เราต้องการจะเก็บไว้อะเราพยายามเลือกอันนั้นนะแล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาตรงนี้ไว้เนาะ ทีนี้เราก็จะเหลือเป็นคล้ายๆอย่างนี้ นะเป็นรูปร่างอย่างนี้ขึ้นมาเนาะ ทีนี้ เวลาที่เราตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าบางคนเนี่ย ผิวตรงเนี้ยมันไม่ได้ยื่นนะมันไม่ได้ยื่นเลยตรงผิวของตัวหูฟังตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้ไม่ได้ยื่นเกินนะเราต้องพยายามยื่นให้มันเกินเนาะ ตรงนี้ยื่นให้มันเกินมาแล้วทำยังไงที่จะยื่นให้มันเกินได้เนาะเราก็เอา เนี่ยคำสั่งนี้ extrapolate นะ extrapolate นี่มันจะยืดตัว surface ของเรายกตัวอย่างเนาะสมมติว่าอันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะเราก็เลือกผิวนี้ปุ๊บมันก็จะยืดออกมาอย่างนี้นะถ้าไม่พอเราก็ยืดไปแล้วมันยืดแบบ curvature ด้วยนะ curvature คือ มันตามผิวก่อนหน้านี้ยืดออกมา แล้วมันก็ เหมือนกับ curvature คือตัวผิวใหม่กับผิวเดิมเนี่ยมันจะ smooth นะมันจะโค้งเรียบกันมาเลยนะตาม curvature ที่เราใช้ตรงนี้ continuity เนี่ยเราจะเลือกเป็น curvature โอเคนี่ผม cancel ไปนะเพราะผมมันเกินอยู่แล้ว ทีนี้พอตรงนี้ได้แล้วนะเราก็ทำการพิมพ์ เพิ่มนะพิมพ์ตรงนี้ให้มันออกไปนะให้มันหายออกไปให้มันเป็น ช่องรับไอตัวหูฟังนะ หูฟังหูโทรศัพท์นี้เราก็เอา trim ตรงนี้ เราก็ดูเราว่าเราจะเอาส่วนไหนไว้เนาะ ส่วนนี้เราก็จะเก็บไว้นะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเก็บตรงด้านล่างนี้ไว้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันก็หายโบโบไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคตรงนี้ได้แล้วเรากดโอเคไปตรงนี้ก็โบแล้ว นะสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นแบบนี้ นี้ด้านนี้เหมือนกันนะตรงนี้ด้านนี้เหมือนกันเรา trim ก่อน ตรงนี้เราจะเห็นว่าเราต้องการไอ้ตัวที่มันยื่นลงมาข้างล่างนี่หายไปนะแต่ส่วนที่เป็นแผ่น ใต้เนี้ยเราเก็บไว้เราก็เลือกตรงนี้ แต่ถ้าคุณเลือกผิดก็ไม่เป็นไร คุณก็ other side นะ มันมีหลาย solution มันมีหลายคำตอบ เราก็เลือก switch ไป switch มา เราก็เลือกอันไหนถูกต้องเราก็เก็บตรงนั้นไว้ เราก็เลือกตรงนั้นไว้นะ แต่ถ้าเราไม่อยากเลือกไม่อยากจะไปเลือกทีหลัง เราก็เนี่ย เราก็รู้ว่า concept ของไอ้โปรแกรมเนี่ย เราจะ trim เนี่ย สิ่งที่เราจะคลิกก็คือ surface ที่เราต้องการจะเก็บมันไว้ ส่วนที่เราไม่ได้คลิกมันก็จะออกไปเนาะทีนี้ผมเลือกนี้แล้ว อีกด้านหนึ่งที่ผมจะเอาไว้ก็คือด้านบนเนี่ยปึ๊บมันก็จะกลายเป็นเหลือตรงนี้ สิ่งที่เราอยากได้เรากดโอเคนะเราก็จะได้อย่างนี้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เราเลือกผิด คุณก็ other side ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกนะ มันเป็นอีกอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็เลือกอันนั้น other other นะทีนี้เราใช้ตรงนี้ ทีนี้สมมุติว่าคุณเลือก ผมไม่ได้เลือกตรงนี้นะคุณเลือกอื่นๆนะสมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันเลือกมั่วๆไปแล้วกันนะเนี่ยปุ๊บมันอย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมเราก็ other side ไปปึ้งอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันโบไปเราต้องการเก็บไอ้ตรงนี้ไว้เราก็ปึ๊บลงมาอย่างนี้ก็ได้ละ โอเคกดโอเคไปเราก็จะได้ตรงนี้ จากนั้นด้านข้างก็ trim ไป trim ไปแบบนี้เนาะทีนี้เราจะดูส่วนที่เราจะเอาคือด้านล่างนี้ใช่ไหมเราต้องการเอาด้านบนเนี่ยออกไปแล้วก็เลือกนี้ แค่นี้แหละกดโอเค ตรงนี้เราก็ นี่ trim เลือกนี้เลือกข้างล่างนี้นะได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยได้นี้ยังมา พอผมแนะนำให้ทำเป็น solid ทำเป็น solid เลยนะแล้วเดี๋ยวเราเอาปุ่มเอาอะไรพวกนี้มาลบออกจาก solid ดีกว่าเนาะ ทีนี้คุณก็จะทำเป็น solid ใช่ไหมตรงนี้มันยืดออกมายาวคุณก็อาจจะ ตัดออกนะการตัดออกทำยังไง นะสร้าง plane ออกมาคุณไม่รู้นี่ว่าระดับเท่าไหร่คุณต้องเอา point มาเทียบนะ point มาเทียบ point ที่เราสแกนไว้เทียบ point ก็ไม่รู้อีกเพราะว่า มันอาจจะสแกนมาไม่ค่อยดีนะเพียงแต่ว่าตรงนี้เรารู้ขอบตรงนี้เนาะ ทีนี้โอเคเราอาจจะยื่นมาอีกสักหน่อยนึงทีนี้ผมขอวัดมันด้วยอันนี้แล้วกันเอาผมซ่อนนี้ไปก่อน แล้ววัดกับผิวนี่แหละ ผมเลือก plane นะ plane offset มาข้างล่างนี้ ผมก็ดูว่าระยะมันเท่าไหร่ดีผมก็ เลือกไปเลยปึ๊บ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 เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอันนี้23สมมุติว่า25เหรอ25 26แล้วแหละกดโอเคไปก่อน ทีนี้ผมก็ โชว์ตัว trim คำสั่งล่าสุดอย่างนี้นะแล้วผมก็ split มัน split เลือกตรงนี้ โอ้โทษทีไปเลือก surface นะไม่เลือก point เลือกอย่างนี้ เลือกอย่างนี้นะทีนี้มันตัดข้างบนออกใช่ไหม other side ตัดข้างล่างแทน <coughs> มันไม่น่าจะพอดีผิวนี้เนาะ มันจะต้องลงมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าการสแกนนะจะสแกนแล้วมันไม่เห็นขอบข้างล่าง อ่ะไม่เป็นไรเรากดโอเคไปเนาะทีนี้เราอยากจะเพิ่มเหรอเราก็ double click นี้ เราก็เพิ่มไปเดี๋ยวความยาวมันก็งอกขึ้นมาเองอย่างนี้เห็นไหม นี่เอาอีกสักนิดก็ได้28นะเนี่ยมันก็งอกขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะกดโอเคไปเนาะ ทีนี้ตรงนี้เราได้ผิวแล้วเนาะ ทีนี้ผมซ่อนผิวตัวนี้ตัว point ไปก่อน คุณจะทำอะไรกับมันดีเอา fillet ไหม fillet เสร็จปุ๊บจะทำให้มันตันแล้วตัดออกตามวิดีโอที่ผมสอนไปก็ได้นะก็คุณลองดูว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้คุณจะ fillet มัน นะ fillet มองตรงนี้ fillet นี่ก่อนก็ได้ ตรงนี้นะ ผมเอา close surface เลยนะ close surface เป็น solid ไปเลยก็ได้ผมเลือกที่ตัวนี้นะเราทำ solid ต้องอยู่ที่ part design มันไม่ได้อยู่ ไม่สามารถอยู่ใน geometry set ตรงนี้ได้ต้องอยู่ที่ part body นี่เราก็เลือก close surface นี่ เลือกผิวนี้ลองดูซิมันปิดให้ไหมปิดให้ทีนี้มันก็ตันแหละ เป็น solid ที่ตันเนาะนี้กด ตันเรียบร้อยแล้วเลือกตัวนี้เอามา ทีนี้เราได้นี้แล้วเนาะ คุณจะทำอะไรกับมันล่ะ fillet ไหม fillet ตรงมุมนี้เนาะนี่นี้ fillet ตรงนี้ เอาเดี๋ยว fillet นี้ edge fillet ไป5มิล เยอะไป2มิล2มิลนะครับ2มิล อย่างนี้2มิลอย่างนี้เนาะ ด้านนี้ 3มิลก็ได้เดี๋ยวคุณไปปรับมันอีกทีนึง ก็เทียบกับตัว point cloud นะอย่างนี้ คุณก็ทำการ สร้างตัวช่องปุ่มกดนะ โดยใช้ตัว pocket ก็ได้นะเพราะเราเป็น solid แล้วจากนั้นเมื่อทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถไปที่ shell ตรงนี้ได้ คำสั่ง shell เอาเท่าไหร่หนาสัก1มิลลิเมตรหรือ1มิลลิเมตร 1.5 ก็ได้ 1.5 มิล เติมสักนิดหนึ่งนะกดโอเคปุ๊บเราก็จะได้อย่างนี้เลยเห็นไหม ก็โบเหมือนกัน โอเค อย่างนี้โอ้ถ้ามีปุ่มทำตันก่อนเนาะสมมุตินะทำตันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ shell ทีหลัง มันก็จะเห็นเนี่ยมันถ้ามันเราทำนูนขึ้นมาปุ๊บเราทำ shell ปุ๊บมันจะเกิดตรงเนี้ยจะมี มันมีร่องมันมีนูนข้างหลังมาได้เลย นะก็แนะนำทำ solid แบบอย่างนี้ไปก่อนอย่างนี้บอกโอเค นะครับไปลบ shell ไปจัดการ ทำส่วนอื่นๆให้เรียบร้อยแล้วก็ทำ shell อีกทีหนึ่งทีหลังก็ได้ตามวิดีโอที่ผมเคยสอนไปเนาะ โอเคครับ งั้น วิดีโอนี้ก็ จบแค่นี้นะ สวัสดีครับ